อายืนคู่กันหน่อยค่ะ โอ้เจ๊หมื่นของเราควานตัวเล็กนะคะแม่แม่น้องแพรวากับน้องบิ๊กนะคะ วันนี้นะคะ โอ้สวยมากๆเลยนะคะ โอ
หลายมากหลาย้
มาถึง อายไหมคะ อายไหมแม่ไหมบัวตองทำอะไร โอ้
สวัสดีครับ อ๋อสำหรับคลิปนี้เราก็มาต่อนะครับผม อยากจะพาน้องบิ๊กน้องแพรวา ขึ้นเจ๊หมื่นไปเที่ยวนะครับเจ๊หมื่นแต่งชุดสวยเลยวันนี้นะครับ
ได้ใส่ชุดสวยแล้วนะคะแม่แม่
มาใครขึ้นก่อนบิ๊ก
นี่นะคะโอ
อ่ะบิ๊กขึ้นนั่งหลังเด้อ
้
สวัสดีครับ เอาดีครับรอ ครับอ่า
ก่อนที่เราจะขึ้นนะคะขอขมาก่อน
ระวังหัว อ่าสูงสูง มือยกขาสูง สูงเอาเหยียบ
นี่นะคะ โบก็สวยนะคะ
มาเหยียบข้างล่าง
โบกับดอกไม้นะคะเหมือนกันเลยโอ้ย
สูงเหยียบข้างล่างเหยียบข้างล่าง เอาข้างล่างเหยียบ ข้างล่างเหยียบเหยียบพี่นะเหยียบเหยียบนี่เหยียบ
ก็ต้องขอขอบคุณชุดจากแม่ยุนะคะวันนี้ก็ได้โบใหม่ด้วยนะคะ
เอาจับหู จับหูเลยนะ
ดอกไม้ด้วยนะคะ
มือยกขาสูง
นี่นะคะ ส่งน้องแพรวาขึ้นก่อนนะคะ
ยกขาเอาเหยียบ ลุก ช้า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 ดี
นี่แพรวา
หนึ่งสองปึ๊บ
หนึ่งสองสามโอ้
ได้ปะ
วันนี้แพรวาเก่งแล้ว
ได้ไหมนี่ ได้ไหมนี่เอาลองดูเอาที่ถอย
อ่ะน้องบิ๊กลองลองน้องบิ๊กนะคะ
ถอยถอยถอย มือถอย ขึ้นแล้วจะรีบไปเลยเอายกขา เอาขานี่เหยียบหลังขาซ้ายเหยียบขาซ้ายเหยียบจับหู
น้องแพรวาขึ้นได้แล้วเราไปเป็นน้องบิ๊กนะคะ
ปึ๊บวิ่งขึ้น เอาไปในมือเหยียบนี่
นี่นะคะน้องบิ๊กโอ
เออ้เอาขึ้นสูง
ย
เอาเหยียบ เหยียบพัก จับเชือก จับเชือกข้างหลัง จับเชือกข้างหลัง
น้องบิ๊ก น้องบิ๊กไม่รู้จะขึ้นได้ไหมนะคะ โอ้
ข้างหลัง
ขึ้นได้แล้ว
จับเชือกจับเชือกข้างหลังบิ๊กเดี๋ยวมาข้างหลังจับเชือกเดี๋ยวอีก เดี๋ยวอีก เดี๋ยวมาข้างหลังมาเชือกมาเชือกข้างหลังกลางขาลงเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขึ้นได้แล้วนะคะแม่แม่ โอ
ยกมือหน่อย้
ย
เออ
เยี่ยมเยี่ยม
เอาหมวกปักหลังก็หมุนหลังก็ได้หมวกหมุนหลังก็ได้เอ
นี่นะคะ
อ
วันนี้เรามีควานนะคะคำหมื่นนะคะ มีควานสองคนเลย
เดี๋ยวตอนนี้แต่งตัวน้องบัวตองก่อน
ตอนนี้เราก็จะขอแต่งตัวให้น้องบัวตองก่อนนะคะ ส่วนเจ๊คำหมื่นใส่ชุดสวยแล้วก็ยืนรอน้องบัวตองนะคะแม่แม่
นั่งนั่งนั่งขึ้นนั่ง มือกินน้ำหมู
น้องบิ๊กเพิ่งเคยขึ้นช้างเป็นครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกเลย
วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ น้องสำหรับน้องบิ๊กนะคะ แต่ว่าน้องแพรวาของเราเริ่มจะชินแล้วนะคะแม่แม่ สำหรับน้องแพรวาเริ่มชินแล้ว เจ๊ของเราเหมือนรู้งานเลยนะคะแม่แม่พอแพรวาขึ้นได้เตรียม speed เลยนะคะ
ไปขึ้นแบบคิดๆก่อนจะเข้าไป
<laughs> น้องบิ๊กก็ลองหัดลองขึ้นดูบ้างนะคะแม่ๆเพราะว่าน้องบิ๊กยังไม่เคยขึ้นเลยเป็นวันนี้เป็นวันแรกนะคะ แต่สำหรับน้องแพรวานะคะ จะชินแล้วเริ่มเก่งแล้วนะคะ น้องแพรวานะคะ น้องบิ๊กนี่เป็นลูกชายของพี่ควานบุญชูนะคะแม่ๆเรียนห้องเดียวกันกับน้องแพรวา มีน้องไอซ์มีน้องแพรวา มีน้องบิ๊กนะคะ ที่เรียนห้องด้วยกันนะคะ เป็นเพื่อนกันนะคะแม่ๆ พังคำหมื่นนะคะ วันนี้สองสาวของเราก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปทัวร์แล้วนะคะแม่ๆวันนี้นะคะ โอ้มีควานตัวน้อยนะคะ วันนี้ นี่นะคะ <laughs> ใส่ชุดสวยเลยนะคะแม่ๆโอ้ใส่ชุดสวยแล้วนะคะแม่แม่ควานของเราตัวเล็กนะคะ สงสัยจะแวะตลอดเส้นทางนะคะแม่แม่วันนี้นะคะ เอาบัวตองสวัสดีแม่แม่สวยๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะกันเร็ว
ได้ใส่ชุดสวยแล้ว
เอา action สูงโดนสูงขาด้วยยกขา
ไหนคะ
สูงขา
โอ้สวยแล้วยกขาสวย
ยกขาสูง สูงด้วย
โอ้อายืนคู่กันหน่อยค่ะโอ้เจ๊หมื่นของเราควานตัวเล็กนะคะแม่แม่น้องแพรวากับน้องบิ๊กนะคะ วันนี้นะคะ โอ้สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนเจ๊ของเราควานตัวเล็กนะคะ แวะตลอดเส้นทางเลย วันนี้เราจะเดินไปไหนกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้ยชุดน้องบัวตองนะคะ ลื่นไปอีกฝั่งแล้วนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราจะพานะคะ พาสองสาวของเราเดินออกกำลังกายนะคะแม่แม่โดยมีควานตัวเล็กนะคะ น้องบิ๊กน้องแพรวานะคะ <laughs> เอาเจ๊จะไปไหน ดูนะคะ น้องบัวตองได้ใส่ชุดเจ๊หมื่นนะคะ วันนี้นะคะ เป็นชุดที่แม่ยุตัดให้นะคะ มีสองชุดเราก็เลยแบ่งให้น้อง น้องบัวตองใส่ด้วยนะคะ ดูนะคะโอ้ดูบันท้าย เห็นแค่บันท้ายก็รู้แล้วนะคะแม่ๆว่าเป็นใครนะคะ เราจะพาน้องบัวตองนะคะ แวะไปหาหนุ่มนะคะ หนุ่มพี่ชัยมงคลนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะแม่ๆในระหว่างข้างทางคำหมื่นไม่เห็นแวะอะไรเลย นี่นะคะ สองสาวนะคะจะเดินไปหาหนุ่มนะคะ จะเดินไปบ้านพี่ชัยมงคลนะคะแม่แม่
แต่งตัวสวยๆไปหาหนุ่มหน่อยเร็ว
<laughs> แต่งตัวสวยๆไปแอวหนุ่มนะคะแม่แม่ โอ้
ก่อนผมมีความตามหลังมันย้อนแสงดูเอา ก่อนก่อนดู
นะคะ
ตามหลังมันย้อนแสง
นี่นะคะ โอ้คำหมื่นมาแล้ว <laughs> สีชมพูนะคะเหมาะกับคำหมื่นมากๆเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะแม่แม่ หวานแหววนะคะมองมาแต่ไกลก็เด่นเลย เดินทีเดินเต็มถนนเลยนะคะแม่แม่ดูบ้านท้าย บรรยากาศดีนะคะสำหรับบ้านทลาดนะคะแม่แม่ สำหรับควานตัวเล็กของเรานะคะไม่กลัวอะไรเลยนะคะไม่กลัวเจ๊หมื่นพาวิ่งเลยนะคะน้องบิ๊กนะคะตอนขึ้นครั้งแรกนะคะมีกลัวบ้างแต่ว่าตอนนี้โอ้โหสบายมากเลย แทบจะไม่จับเชือกนะคะนั่งแบบสบายๆนะคะแม่แม่ นี่นะคะพี่ชัยอู้พี่ชัยเดินออก มาต้อนรับสาวๆเลยนะคะแม่แม่ โอ้โห โอ้โห สวยขนาดไหนแม่แม่ลองคิดดูนะคะหนุ่มๆเดินออกมาต้อนรับเลยนะคะมองมาแต่ไกลเห็นสาวแต่งชุดสวยนะคะเดินออกมาต้อนรับเป็นอย่างดี นี่นะคะ มาถึงบ้านหนุ่มพี่ชัยมงคลแล้วนะคะตรงนี้ก็เป็นบ้านของพี่ชัยมงคลนะคะ นี่นะคะ เราก็ต้องให้แม่ควานพี่ควานบุญชูค่อยช่วยจับนะคะเพราะว่าเจ๊หมื่นของเราไม่ค่อยชอบช้างเพศผู้สักเท่าไหร่นะคะแม่แม่ โอ้เดินมาครับเต็มถนนเลยสำหรับเจ๊อ้วนของเรานะคะ โอ้ นี่นะคะสำหรับน้องบัวตองนะคะ ก็มาถึงบ้านหนุ่มพี่ชัยมงคลแล้วนะคะแม่แม่โอ้ดูมีส่งเสียงด้วย นี่นะคะ โอ
มักหลายมักหลาย้
มาถึง อายไหมคะ อายไหมแม่ไหมบัวตองทำอะไร โอ้ มีส่งเสียงร้องด้วยนะคะแม่แม่ดู สำหรับบัวตองนะคะ
เออคนทีตัวนั้นเวลา
เอา
ว่า
โอ้ สงสัยจำได้นะคะจำแฟนได้นะคะแม่แม่ดู โอ้พี่ชัยมงคลของเรามีขาที่ห้าด้วยนะคะ เห็นสาว สวยๆไม่ได้เลยนะคะแม่แม่ สาวๆก็แต่งชุดสวยเลย
เอา นี่
นี่เรามาดูหน้าพี่ชัยมงคลใกล้ๆกันนะคะแม่แม่ โอ้ น้องบัวตองของเราก็มาถึงก็หันตูดให้กับพี่ชัยเลย
เอา
จำได้นะคะแม่แม่โอ้
เอา เออต่อดังจะเนี่ย
ถอยหลังให้เลยนะคะ ไม่อายเลยนะคะ ไม่อายแม่แม่เลย
วันนี้พามาเที่ยว
นี่นะคะ พามาเที่ยวหาหนุ่มนะคะแม่แม่ได้ใส่ชุดสวยแล้วก็พามาเที่ยวหาพี่ชัยมงคลนะคะ
หาหนุ่ม สองสาวลุย
พอดีพี่ชัยมงคลกำลังจะไปอาบน้ำพอดีเลยนะคะ ก็เลยเดินออกมาต้อนรับสองสาวของเรานะคะ
เจ๊ สนใจหนุ่มบ่
โอ้พี่ชัยมงคลสูงใหญ่มากๆเลยนะคะ รูปหล่อนะคะแม่แม่ ดูอู้อู้อู้
คือกันแน่นอน
ดูนะคะ เจ๊ใหญ่ของเรานะคะ เห็นแต่บ้านท้าย
หนูจะโยมจะโยมหาไหม โอ้ยก็ดอกจะโยม
นี่นะคะโอ้ดูบัวตองแม่แม่ ดูน้องบัวตองของเราไม่ห่างจากพี่ชัยเลยนะคะ ไม่สนใจพี่เลย ไม่สนใจ เลยสนเห็นหนุ่มสนใจหนุ่มมากกว่านะคะ ดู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 พี่ดูพี่ชัย ยืนเทียบกับน้องบัวตองพี่ชัยใหญ่มากๆเลยนะคะแม่แม่สูงใหญ่ดู ดูขานะคะโอ้
ดีดี
ดู <laughs> ดูเจหันตูดให้นะคะแม่แม่ <laughs> โอ้ สัมผัสเจ๊หน่อย โอ้โอ้โอ้หันหน้ามาแล้ว <laughs> นี่นะคะ ดูดูพี่ชัยก็ สัมผัสเจ๊ใหญ่เลย เจ๊ให้น้องจับดูหน่อย
ลุมเลยลุมเลย
ดูดูน้องบัวตองก็ห่วงนะคะแม่แม่ โอ้ยดูน้องบัวตองทำอะไร พี่ชัยของเราก็คึกแล้วนะคะแม่แม่มีขาที่ห้าออกมาด้วยนะคะ โอ้
พี่ชัยชอบเจ๊หมื่นพี่ชัยชอบ
พี่ชัยชอบเจ๊หมื่นนะคะ แต่เจ๊หมื่นของเรา โอ้ยดูแม่แม่ดูขาที่ห้าของพี่ชัย สาวสวยนะคะ มีสาวสวยมาใกล้ๆนะคะ น้องบัวตองของเราก็เดินกลับไปกลับมานะคะ กลัวนะคะ ห่วงพี่ชัยหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องไพก็ต้องขอลาแม่แม่ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพังคำหมื่นนะคะสำหรับวันนี้น้องไพก็ต้องขอลาแม่แม่ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อมาไลฟ์ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ